RANDOM ออร่าและเสน่ห์ดึงดูดของคุณในตอนนี้ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตามกดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำต่างๆเห็นและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุดปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดังแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิดใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากตรงจุดกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริงนะครับเรามา RANDOM กัน เมื่อถามถึงออร่าและเสน่ห์ดึงดูดของคุณในตอนนี้ ไพ่พระพิฆเนศนะครับแต่ละใบสะท้อนถึง พลังและคุณสมบัติโดดเด่นในตัวคุณได้ดังนี้ ข้อแรกนักสืบนะครับออร่าของคุณคือความฉลาดในการสังเกตและเข้าใจสิ่งต่างๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่มาจากความลึกลับและความสามารถในการค้นหาความจริงหรือแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ที่ซับซ้อนคนรอบข้างอาจรู้สึกประทับใจในการเฉียบคมและอ่านเกมต่างๆของคุณ ใบที่สองขึ้นมาว่าค้าขายเสน่ห์ของคุณในตอนนี้คือความสามารถในการดึงดูดโอกาสและสร้างความสัมพันธ์ ตัวคุณเปล่งประกายพลังแห่งนักเจรจาและความสามารถในการโน้มน้าวผู้อื่นผู้คนชื่นชมในความมั่นใจและความสามารถในการสร้างคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ไปต่อมามอบให้ เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความใจกว้างและการแบ่งปัน พลังแห่งความเมตตาและการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคนรอบข้างสัมผัสได้ถึงความจริงจังจริงใจของคุณซึ่งดึงดูดให้พวกเขารู้สึกอยากอยู่ใกล้และตอบแทนคุณ ไพ่ใบต่อมาบอกว่าตั้งจิตออร่าของคุณคือความสงบและความมุ่งมั่น คุณดึงดูดผู้คนด้วยการมีสติ และความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆด้วยสมาธิและความชัดเจน ผู้คนอาจมองคุณเป็นแรงบันดาลใจและศูนย์กลางแห่งพลังบวก ให้ขึ้นมาว่าช่วยกันทำมาหากินเสน่ห์ของคุณในตอนนี้คือการสร้างความร่วมมือและความสามัคคีคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าการร่วมงานหรือการอยู่ด้วยกัน สามารถสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ คนมองว่าคุณเป็นคนที่น่าไว้วางใจและมีพลังในการสร้างทีม ในตอนนี้เสน่ห์และออร่าของคุณเปล่งประกายไปตามธรรมชาติที่คุณแสดงออกไม่ว่าจะเป็นความเฉียบคมความใจกว้างหรือความมุ่งมั่นทั้งหมดนี้ทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูดและน่าจดจำในสายตาผู้อื่น ใครสนใจดูดวงส่วนตัวอย่างตรงจุดกดจิ้มเข้าไปเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงเชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง